สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Night Report ประจำวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ สำหรับราคาทองคำในคืนนี้นะคะ ราคาทองคำแกว่งตัวในกรอบแคบบริเวณกรอบ หนึ่งพันสองร้อยแปด ถึง หนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ด เหรียญในช่วงเวลาทำการ โดยราคาได้รับแรงหนุนจากการแถลงการของประธานเฟดเมื่อคืนวานนี้ ที่มีความเห็นว่าจะยังไม่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในช่วงนี้ ซึ่งสภาพตลาดยังคงมีแรงขายออกมาอยู่เรื่อยๆ ทำให้ราคายังไม่สามารถยืนเหนือ หนึ่งพันสองร้อยสิบ เหรียญได้ ขณะที่นักลงทุนยังคงติดตามการแถลงการของประธานเฟดและประธาน อี ซี บี อีกครั้งหนึ่งในคืนนี้ รวมถึงการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่สำคัญคือ New Home Sale ที่คาดว่าจะออกมาลดลง ราคาทองคำยังคงเคลื่อนไหวในลักษณะไซด์เวย์บริเวณกรอบ หนึ่งพันสองร้อยแปด ถึง หนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ด เหรียญ โดยราคาทองคำสามารถกลับมายืนเหนือแนวรับทางจิตวิทยาบริเวณ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญได้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งแนวโน้มในระยะกลางและยาวยังคงมีทิศทางขาลง ซึ่งจะมีแนวรับบริเวณ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญ และ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เหรียญตามลำดับ ขณะที่จะมีแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ เหรียญ และยังติดตามบุญครองพร Morning Report ได้ในช่วงเวลาประมาณ สิบ นาฬิกานะคะ แล้วกลับมาพบกับบุญครองพร Night Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ